โอ้ละนอ เอาละวันนี้เพิ่นว่าสาธุสาธุกุกุสันโธโกนาคัมมโนกัสสโปโคตโมสีอริยเมตโย แล้วเพิ่นว่าหลวงตนอพุทโธสาธุสาธุแม่จงปกปักรักษาจงมา จงมาเลิน พัฒน้อยไว้ โอ้ ละนอ อนุวัน เอาละพระนี่หมายความว่าเพิ่นว่ามือสิบนิ้วเท่ายกใส่เกษาไหวแต่คุณผู้บาเหลี่ยมงำกุมกังสาธุแม่คุณพระพุทธขอให้มาอยู่กำเน่าแห่งจอมขวัญคุณพระธรรมทั้งมวลให้ลังมาคือน้ำย่ำว่าตนโตขาในวันท่าให้ลิงลำคุณพระสงฆ์หมู่นั้นจงมาคำดอกซอยสู้กับทั้งคุณผู้ขาเทวดาลิงซ้อ ขอได้ขอสุขวัญดังหอมันเอาไว้ไหลเรียนเยี่ยมกับหลังลูกล่อยาผ้าของมองไหนคุณพระที่ รับไว้สอดส่องมองหาสาธุแม่ขอได้จงมาสู้สังกะซอยกองขุนกองก่อนทำน้องนำขาไปลือซาถึงกองให้เรามีคนถามหาผมทองไว้พวกน้อยล้ำซอยอร่อยสูงสาธุเด้อหัวทางบนหัวปิยาเด้อผู้แต่งก็ดีกลอนผู้ที่เป็นอาจารย์สอนก่อนละสิมาจากการผมละมาลำเครื่องผ่านงานของคนทางจักนี่นั้นลูกเหลนลางพาเด็กกันมานั่งล้อมซ้อมสื่อสิ่งของผมลำโบถูกต้องอภัยแน่เด้อคุณบุญเราศาสนาหลายกายของน้องลนคนข้างเปลือกข้างเสือเหลียวตามาพีนักเหลียวอีกพังพระคุณท่านก่อสร้างคนหลายเมืองหลายบ้านมาทำทานแน่นอังบางผู้ลุกผู้นั่งบางผู้ล็อกดอกไม้หลายล้นกันสูงพวกแม่ค้าเจ้านี่เป็นคนหลังล้นพักนั่งเป็นแถวมีหลายแนวหลายอันประต่างกันขายซื้อตาตัวพื้นอยากมีซ้ำของกิจกำลังมากอยากอะไรก็ใส่เราไม่ได้สู่อันอยู่ในถาดหมูนั้นมีละบุรีขุนทองร้องลงมาสายฝนหมู่คนนิยมใส่มีปัจจัยหวานสมหวานสมผมดีคือวินละได้ปวดซ้ำจะไม่ขึ้นบาน เอาหันนี้ใหญ่ละผู้ลอกเรียกหันละอยู่ไว้เล็กเด้อลูกเอ้ยแต่ละหญิงแต่ละชายกายกองน้องลนบางคนนั้นก็มีผ้าตาโตสอลงห่างหน้าต แม่นพอลุงข้างนี้ก็แม่นพอลุงนั่งสูบยาเมาอยู่เสียงขุนใส่ผู้ยิ่งทางตาละบ่เดียวถึงหาทางแก่เอิ้นหมอลำน้ำแหน่หางสาวแม่หางเก่าหางเก่าอันนี้ไปทางฝ่ายนั้นแม่นสาวหนุ่มตกกระน้องพากันน้องแวหาหมู่แฟนไทยเบามาเอาบุญฟังดีพี่น้องแฟนเอ๋ยบ่ทางละที่มาพุ่นแม่นสองบุญอันละไปทางฝ่ายพุ่นแม่นพวกหนุ่มชายกันยืนก็เป็นทางแถวลำแล้วขวาซ้ายไปพ่อแม่ย่าไอ้ผู้ดีของยางผู้เจ้าละผู้ดีก็ได้ถูกเขาขอตาไปคุยเบิ่งพอหน้าถ้าเป็นทางที่ไปนำบัดหาลำลงลาไปส่งทางก็ยังได้อดฟังเอาเด้อเจ้าทุกคนเดือดร้อนจ้าละความพากันอยากนอนหมอลำพวงสิ่งเอาสาวเขาใส่แค้นคนละกระแดนลาวเขาคอยลงแดนแผ่จักเสียงกูเสียงแกจนละก็ละก็พักก็ไปกองเขาใส่กันใส่กะลำทกก็เพื่อเลิกมาบัดมอง เอาละประเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะไปนามาหลังเมื่อสิบนิ้วของกระผมท่องใช้หน่อยขอกราบนมัสการไปยังท่านหลวงปู่ท่านหลวงพ่อหลวงพี่หลวงเณรซึ่งเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ซึ่งวัดว่าอารามซึ่งบ้านของเฮาประการที่สองไปไปยังคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการทุกผู้ทุกคนในจังหวัดบึงกาฬของเฮา ผมต้องใช้น้อยมากมื้อนี้หมายความว่าการร้องการลำบางมือมันก็ดีบางมือมันก็สีบ่ดีการร้องการลำก็ได้บางมือมันก็เป็นพรหมบางอารมณ์มันก็เป็นม่านบางประการมันก็เป็นยักษ์คิดคักๆสาแล้วจังว่าคนผมต้องใช้น้อยมากมื้อนี้ก็บ่กล้ารับรองห้องตัวใดหมายความว่าตัวผมนี่พระท่านเป็นหมอใหญ่ดอกเตอร์ผ่านเวทีปานใดแล้วการทางลำผมนี่ก็บ่ดีปานใดซ้ำดอกผมละเป็นหมอรับออกพี่น้องชาวไทยบัดหาผมรับไปพิษพิษพลาดพลาดผมนี่ก็อาจเหมือนยาแก่เออคุณแล้วก็พากันสูนเดินเข้ามา ยาแล้วก็เอินบักห้าบักปอบบักผีนี่แหละเป็นความบ่ดีผู้จังไล่จากหน่อยดีบ่ดีกะคอยให้พิจารณายาเฝ้าเอินเข้ามาเป็นความรังเกียจรังเกียจยาเขาเอินมาเสียบผู้นี้ก็ได้ให้สาสามสอบเขาอย่างเดียยาเขามาแพ้ความใดอับดีไปรับเป็นนี่แหละก็ว่าอย่างดี นี่ว่าอย่างดีผู้คนเอาลูกการท่านแก่แม่นละทางตัวออกที่นี่ผ้าบอกว่าได้แม่นตาลำถึงตอนใดตามมาบ่ถูกต้องเรียนรู้รู้เห็นแนวละบ่ดีกันเต้นย่อมเขาอยู่แน่อยู่แน่เพราะผมบ่ได้ตั้งแต่เวลาผมละก็เล่าที่ผมที่หินที่ผมลำนี่ก็เป็นมือก็บ่มีทำนองท่านเป็นเรา
สมาคมผู้ประกอบอาชีพหมอลำจังหวัดอุดรธานี ค่ะ แม่มันเป็นสีประจำอุดร
เป็นเราก็เป็นเราน้ำสองผู้น้ำสามน้ำสี่ยังละบ่มีกะลีลำเขาพ่ออันยังประการละที่ดาพ่อมาดมหงลำละพ่อตาวันหุ่งไม่สงสารส่วนว่าหมอดื้อทุ่งใจจากศิลาจากสิสั่งยาเขาฟังยาเขาฟัง หลับไปนอนจะฟังบอกตาต้อง เดี๋ยวนี้กำลังเร่งดังไผดังมัน ไผกำลังหันมาทางหาทา หาทา บ่แม่นลำหนึ่ง ตาดาพวกเขาข้าหลังหาอ่อน มาทำมาแล้ว เสียงของผมอีกแล้ว อีกแล้ว ในคืนนี้ คืนนี้ วันนี้ จักแม่นไผหรือ คอยผ่านไปก่อนจะมา จะก็ อ่ะ เครื่องเป็นสิ่งเข้ามาดิ บ่ต้องบอกหลาย ไอ้หันเนิ่นบาดนี้